สำหรับการใช้ Canva Docs นะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะที่เราได้แนะนำวิธีการในการเลือกใช้ Drop Down List นะคะเพื่อที่จะมาสร้างการโต้ตอบในฟอร์มที่เราสร้างขึ้นใน Canva Docs นะคะวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของการสร้างวันที่อัตโนมัตินะคะมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว Drop Down List นี่แหละค่ะแต่ว่าจะ list ที่เขาจะขึ้นมาจะเป็นในเรื่องของวันที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะแบบคำร้องการขอเปลี่ยนชมรมนะคะเราก็จะมีแบบฟอร์มที่เราสร้างขึ้นนะคะโดยใช้ Canva Docs นะคะแล้วก็เราก็จะใช้ตัว Drop Down List นะคะที่เราเรียนรู้กันไปในคลิปก่อนหน้านะคะเพื่อที่จะมาสร้างตัวเลือกนะคะให้กับแบบฟอร์มของเรานะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็นสีเทานะคะ เพื่อให้ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของวันที่ก็คือตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะสร้างได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวจะขอลบตามแบบฟอร์มที่มีอยู่ออกก่อนนะคะแล้วก็อันนี้เราเขียนตัวเลข ตัวข้อความไว้นะคะว่าเป็นวันที่นะคะจากนั้นนะคะเราก็เรียกใช้ตัวฟีเจอร์นะคะ อ่าเรียกใช้ตัวฟีเจอร์นะคะคำสั่งนี้เรียกมายังไงนะคะทุกคนก็จะต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะแล้วก็กดที่ backslash นะคะตัวคำสั่ง action ต่างๆเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมานะคะแล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะไปที่ Date นะคะตรงนี้นะคะ Date ตรงนี้นะคะเหมือนปฏิทินนะคะที่มีรูปเล็กๆเหมือนปฏิทินให้เราคลิกเข้าไปนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าจะใส่เป็นวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อวานนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะอันนี้เราก็เลือกเป็น today นะคะ ส่วนเวลาที่คนเนี่ยเอาฟอร์มนี้ไปใช้นะคะเขาก็สามารถเลือกวันที่ว่าลงชื่อณวันที่เท่าไหร่นะคะหรือว่ายื่นแบบฟอร์มนี้ณวันที่เท่าไหร่นะคะก็ช่วยทำให้การใช้แบบฟอร์มที่เราจะแชร์ออกไปสำหรับนักเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย ง่ายขึ้นนะคะตั้งแต่ที่เราเริ่มใช้ drop down list ในตัวฟอร์มนะคะที่เราสร้างขึ้นใน Canva Doc นะคะมีการใช้ Date นะคะเพื่อที่จะระบุวันที่ที่เราส่งเอกสารยื่นคำร้องนะคะหรือวันที่ได้รับอนุมัตินะคะอย่างในตัวอย่างเนี่ยแบบฟอร์มก็จะต้องมีการได้รับอนุมัติจากนายทะเบียนแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการนะคะและก็แถมอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือในส่วนที่เป็นข้อความอัตโนมัติข้างล่างนี้นะคะเขาจะมีสีให้นะคะมีสีให้มีข้อความ warning ให้นะคะก็คือข้อความเตือนว่าอย่างแบบฟอร์มนี้โปรดแนบบัตร โปรดแนบสำเนาบัตรนักเรียนและลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยทุกครั้งที่ส่งแบบฟอร์มนี้นะคะก็เป็นข้อความแจ้งเตือนนะคะทีนี้ถามว่าข้อความเนี้ย สามารถสร้างขึ้นได้อย่างไรนะคะ ก็คือไปที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็กดที่ตัว backslash นะคะ อย่าลืมว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วก็เรากดที่ backslash นะคะ มันก็จะมีตัว action คำสั่งต่างๆขึ้นมานะคะ ก็คือเหมือนที่เราเรียกใช้ตัววันที่ แล้วก็เหมือนที่เราเรียกใช้ตัว drop down list นะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ ตัวเนี้ยเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือ highlight box นะคะ ตัวเนี้ยพอเวลาเราคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะมีตัวอย่างให้เลือกว่าเป็นการแจ้งข้อมูลก็จะเป็นตัว i ที่มาจาก info ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นโน้ตนะคะที่แบบแจ้งเตือนนะคะ หรือจะเป็นข้อความแจ้งว่าเออทำสำเร็จแล้วทำครบถ้วนแล้วยังไงนะคะ หรือว่าอย่างตัวอย่างที่เห็นท้ายแบบฟอร์มนี้นะคะ ก็คือเป็น warning นะคะ เพื่อเตือนให้ผู้ใช้แบบฟอร์มเนี่ยไม่ลืมที่จะแนบเอกสารใดตามมาด้วยนะคะ หรือว่าข้อความแจ้งเตือน error นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเรียกใช้ได้นะคะ หรือว่าเป็นข้อความที่จะเขียนขึ้นเองเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถเลือกที่ Basic ได้นะคะ อันนี้อย่างสมมุติว่าเราให้ info นะคะก็จะมีข้อความ info เป็นแถบข้อความอย่างนี้ขึ้นมาให้เราพร้อมกับสัญลักษณ์ตัว i นะคะ เราก็สามารถที่จะคงหัวข้อ info ไว้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนจาก info เป็นภาษาไทย เป็นข้อมูล เป็นอะไรก็ได้นะคะ เปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ ก็คือสามารถ edit text ได้ทั้งตัว header ที่เป็นหัวเรื่อง หรือว่าตัว body ที่เป็นข้อความด้านล่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ เช่น ส่งสมมติว่า info ตรงนี้เราบอกว่าส่งเอกสารที่งานวิชาการห้อง สองศูนย์สอง นะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ เป็นตัวหนาตัวบางนะคะ เปลี่ยนสีของตัวอักษรได้เหมือนกับการทำงานกับ text โดยปกตินะคะ ก็หวังว่าทั้งตัวเครื่องมือที่เป็น Action Feature ที่เป็น Date นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถใช้วันที่ได้ หรือว่า Drop Down List นะคะ หรือว่าเป็น Highlight Box นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการโต้ตอบกับแบบฟอร์ม หรือว่ามีความสะดวกที่จะแชร์นะคะ ไปให้คนอื่นใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณมากค่ะ